สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้ วาไรตี้ ทูเดย์ บาย สายสวรรค์ ขยันยิ่งพามาเที่ยวตลาดค่ะ ชื่อว่าตลาดฮูเซ็นอยู่กลางกรุงไคโร สาธารณรัฐอาหรับอียิปต์นะคะดูบรรยากาศที่นี่มองเห็นก็น่าจะน่าจะเหมือนกับตลาดขายของที่ระลึกทั่วๆไปตามเมืองใหญ่ๆนั่นแหละค่ะ แต่ว่าสีสันก็คึกคักนะคะ แล้วก็มีบรรยากาศผู้คนต่างก็มาจับจ่ายที่นี่ค่ะ เป็นตลาดที่อยู่ใกล้กับมหาวิทยาลัยอัลอาซานะคะ ดังนั้นเนี่ยทางนักศึกษาไทยที่มาเรียนอยู่ที่นี่ก็คุ้นเคยกับตลาดนี้กันเป็นอย่างดี เพราะว่าเป็นตลาดที่อยู่หน้ามหาวิทยาลัยเลยนะคะ คนที่มาตลาดนี้เด่นๆต้องมาซื้ออะไรคะ
ต้องมาซื้อของพวกอ่าของฝากเช่นคริสตัลก็มีแล้วก็ไอ้พวกชุด
อ่า
อ่าหลากหลายเช่นชุด อ่าของเหมือนเหมือนกับทองของเส้น
เหมือนกับทองเหลืองอะไรอย่างเงี้ยเหรอเป็นภาชนะแล้วก็เป็นเครื่องประดับ
แล้วก็เส้นกำไล กำไล แล้วก็
กำไล
ชุดชุดเนี่ย ใส่
เสื้อผ้าผู้หญิงค่ะ ที่นี่ถ้าเทียบกับตลาดอื่นๆแล้วเป็นตลาดที่ใหญ่ที่สุดหรือเปล่าคะ
ก็ก็เป็นใช่ก็เป็นเป็นตลาด ในใจกลางเมืองก็ว่าได้ครับเป็น
ค่ะ จะบอกว่าใหญ่ที่สุดในไคโรก็ว่าได้
ก็ของก็ถูกกันมีความหลากหลายราคาถูกด้วย
อ๋อ มีของหลากหลายแล้วก็ราคาถูกนะคะ แต่ว่าเดินเดินไปแล้วก็ต้องระวังรถนิดนึงค่ะ เพราะว่ารถก็พุ่งเข้ามาอย่างนี้เลยนะคะ <laughs> ที่นี่จริงๆขับรถกันน่ากลัวเหมือนกันนะ <laughs> แล้วก็จะบีบแตรกันอย่างนี้ค่ะ แต่ว่าในตลาดเองก็ขับพุ่งเข้ามาเลยอย่างนี้ค่ะ นักศึกษาจะคุ้นเคยกับตลาดนี้เป็นอย่างดี เพราะว่าอยู่ใกล้กับมหาวิทยาลัยใช่ไหมคะ
มหาลัยมาทุกวันบางทีก็มาเกือบทุกวันแล้วแหละเวลามาโรงเรียนก็กลับ ทางนี้ก็ก็ ก็มีบ้างที่นักศึกษาที่มาพักที่นี่ก็มีใกล้หน้ามหาลัยนะครับแล้วก็หลังหลังหลังเนี่ยก็มี
อ๋ออาคารนี้ก็คือเป็นที่พักเหมือนห้องเช่าหอพัก
หลัง ที่พัก หลัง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 นี้ไม่ใช่เนี่ยแต่ว่าแต่ หลังจากนี้อีก
ค่ะ
อีกอีกตึกหนึ่ง
ค่ะ
หลังจากนี้
ค่ะ ค่าครองชีพที่นี่สูงไหมคะ
อาชีพไม่สูงหรอกประมาณ ถ้าอยู่ที่ เด็กนักเรียนที่จะใช้อยู่ที่ที่ส่วนตัวจะใช้เท่าไหร่ต่อต่อเดือนเช่น
ค่ะ
ประมาณห้าพันว่าสามพันกว่าหรือเจ็ดพันก็อยู่ที่ที่ตลาดบุคคลนั่นแหละว่าจะใช้เท่าไหร่บริหารเงิน
ค่ะ ค่ะ จะประหยัดหรือไม่ประหยัดใช่ไหม ค่ะ แต่ว่าถ้าถ้าของขายอะไรพวกนี้เนี่ยก็อยู่ที่เราซื้อตลาดนี้ก็น่าจะเป็นตลาดที่ราคาย่อมเยา ถ้าไปห้างไปอะไรก็คงไม่ไหวเนาะ <laughs> คงอยู่ไม่ได้ ของเด่นเขาอยู่ในร้านเขาก็เลยพาเข้ามาในร้านนะคะ
ปาปิรุส
นี่ส่วนใหญ่ราคาเท่าไหร่คะ ส่วนใหญ่ราคาเท่าไหร่
อ่ะอันละเก้าสิบอันละเก้าสิบ
เหมือนกันหมดเลย
ครับอันเล็กอันเล็กสามห้า
อันเล็ก อันเล็กสามสิบห้า
สามสิบห้าปอนด์
อันนี้เก้าสิบ
อันนี้ อันนี้สามสิบอันนี้ยี่สิบ
อ๋อ มันก็เหมาะกับซื้อเป็นของฝากเนาะ เออ อันนี้สามสิบ อันนี้ยี่สิบ อันเล็กๆ อืม อันไหน อันไหนที่คนนิยมมากที่สุด
นี่ นิฟาร์ติติตุตันคามอนฟารา
อ่า
ฟารา
ตุตันคาเมนฟาโรห์แล้วก็เอ่อพระนางเนเฟอร์ติติ
อืม นิฟาร์ติติ
อ่า เนเฟอร์ติติ อันนี้คือสามสิบนะ
อันละสามสิบ
อ่า
เอ้คนละอันลดได้
ก็อ่า หลายๆ อันลดได้
อ่าหลายๆอันลดได้
หลายๆ อันลดได้ และนี่ก็เป็นเพียงร้านหนึ่งนะคะ ใน ตลาดฮูเซ็นแห่งนี้ ซึ่งนักเรียนไทยรู้จักกันดีนะคะ แล้วก็ มีนักท่องเที่ยวไทยมาเยอะทีเดียวทำให้คนขายบางร้านเช่นร้านนี้พูดภาษาไทยคล่องแคล่วเลยทีเดียวนะคะ แต่ว่าถ้าท่านไหนที่ไม่เคยมาก็สามารถที่จะลองทำการบ้านหาข้อมูลมา แล้วก็หวังว่า
تعمل حديث يا جدع.
ครั้งหนึ่งท่านอาจจะได้มาสัมผัสแล้วก็มาท่องเที่ยวที่นี่ก็เป็นไปได้นะคะ และนี่ก็คือ วาไรตี้ ทูเดย์ บาย สายสวรรค์ ขยันยิ่งจากตลาดฮูเซ็น กลางกรุงไคโร ประเทศอียิปต์ค่ะ ลาไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ